นี้ ไก่ พาชม ทางด่วน ของประเทศไทยนะครับ ตอนนี้บ่าวไก่อยู่ทางด่วน กาญจนาภิเษก บ่าวไก่สมุทรสาครนะครับ เดี๋ยวบอกรีวิวไป เรื่อยๆนะครับ ท่านผู้ชมก็ดูช่วยๆกันนะครับ ตอนนี้บ่าวไก่ถึง ถนนสุขุมวิทพระรามสองเนาะพระรามสองข้างหน้าซ้ายจะลงประกาศ ทางด่วนของประเทศทางด่วนของประเทศไทยเนาะ สวยงาม สะดวกสบาย แต่จะรีวิวไปดูดูไปเรื่อยๆเนาะ เพื่อนก็ดูพร้อมๆบอกไปเรื่อยๆเนาะว่าที่นี่มันคือที่ไหนถนนอะไร บอกไก่ก็ไม่รู้เนาะว่ามันเป็นถนนอะไรเนาะ ว่าบอกไก่จะพาชมวิวของทางด่วน ไปเรื่อยๆ ไประยะทางเดินทางประมาณ เจ็ดสิบกิโลจาก รามอินทรเนาะ จะมี หกเลนเนาะอยู่ข้างบน หนึ่งสองสาม ตรงที่บอกก็ฝั่งตรงไก่เป็นสามเลน ฝั่งโน้นมีอีกมีอีกสามเลนเก้าเลนเนี่ยตรงนี้เลนเส้นนี้ก็ตรงนี้เดี๋ยวหกเลนฝั่งเนาะไปงานใช่ด่วนก็เสียตังค์เสียตังค์ก่อนจะขึ้นทางด่วน เสียตังค์ก่อน แล้วไปดูสะพานผ่านข้ามแม่เจ้าใกล้แล้ว ข้างหน้าบอกเอเส้นพระรามสว่าง ป้ายบอกชัดเจน ที่เขียนบอกถนน สุขุมวิทออกไปสกา ลำโพง วันนี้วันอาทิตย์เนาะรถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ข้างหน้าเป็นส สหัว ถึงสมุทรปราการผมก็เป็นฝั่งเนาะ ยนทำอยู่ จะข้ามสะพานนะเจ้าพระยาครับ เพื่อไปสาครนะครับ ความสวยของครับ ข้ามน้ำเจ้าพระยาตอนนี้บอกกันทางด่วนอยู่แล้วครับ มีทางด่วนให้ดูนะครับด่วนของประเทศไทย ข้างหน้าจะป้ายจะไปสวัสด ไปสุดครับลงจะเป็น ถึงถึงสะพานคือสะพานนะครับไก่กำลังพานนะครับสวยมากนะครับสะพาน สะพาน นี่จะเป็นสัตว์นะครับขึ้นพระรามซ้ายจะพระรามนะซ้ายมือเนี่ยตามสาม ดูดูทางขึ้นสำนักสูงยิ่งการสร้างสร้างทางสะพานบนทางด่วนดูครับชมไปพร้อมบอกไก่เนาะ สวยงามครับ นี่บอกไก่กำลังจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่นะครับ ดูครับสะพานสวยงามครับ สวยงาม วิวมันดูวิวรอบๆสะพานกรุงเทพเนี่ยสะพานบนสะพานนี่เห็นวิว ในกรุงเทพไว้ครับสวยงามงามสะพานนี่สวยงาม เขาเรียกสะพานอะไรเรียกไก่นะครับผมก็จำ สะพาน อ่านไม่ทัน เพื่อนๆรู้บอกบอกไก่ด้วยนะครับว่าเขาเรียกว่าสะพานอะไร น้องปองปายเอ้ย สนามทีนี้สมัครสวยงาม พอมาแล้วเป็นสุขนะครับสุข แล้วไม่ลงสุขสวัสดิ์นะครับจะตรงไป จะเบรกที่ เพื่อไปต่อที่จะพาสาคร เรื่อยๆนะครับ นี่บอกกันนะครับ ข้างๆลานข้างก็ถนนจะมาประจบกันตรงนี้ตรงนี้นะครับ สะพานโอเคเลยนะครับตอนนี้ ไปขวาข้างละสี่ผ่านข้ามพญาใหม่ใหม่มากยิ่งใหญ่ แล้วบอกไก่จะรีวิวถึงหน้างานแล้วบอก รีวิวต่อนะครับ ตอนนี้ผมมาถึงบ่าวไก่มาถึง ถนนเอกชัยนะครับ นี่ถนนเอกชัยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีเกาะกลางถนนจะปลูกต้น ต้นตาลไว้นะครับเกาะกลางถนนปลูกต้นตาลไว้สวยงาม ตอนนี้ถึงเอกชัยแล้วนะครับ ตอนนี้ใกล้จะถึง สมุทรสาครแล้วนะครับ เอกชัยร้อยเจ็ดนะครับ ตอนนี้เอกชัยร้อยเจ็ด รถเยอะนะถนนนี้ครับรถเยอะ เลี้ยวซ้ายจะเป็นบางบอนสามเลี้ยวจะเป็นบางบอนสาม เกาะกลางถนนเนี่ยครับต้น ต้นตาลไว้นะครับ ถนนเอกชัย สวยงามเนาะปรับแต่งเกาะกลางถนนไว้สวยงามมาก จะมีรีวิวถนนเอกชัยให้ครับ กลาง ต้นเขียวงาม ถนนเอกชัยนี่จะมีกี่เลนนะ ข้างละสี่เลนแปดเลนเนาะถนนเอกชัยแปดเลนซ้ายสี่ หนึ่งสองสามต้นเข้าแปลงเป็นรูปนู้นรูปนี้เลยครับสวยสวยแต่ถนน ถนนก็ได้มาตรฐานเนาะ สวยงาม มีไฟแดงไฟเขียวบอกชัดเจนเนาะตรงสี่แยก ขวามือจะไปเพชรเกษมซ้ายมือจะไปพระรามสอง แล้วก็ตรงไปมหาชัย นี่ตรงไปจะตรงไปมหาชัยนะครับ จอดไฟแดงจะมีขายพวงมาลัยด้วยนะครับตรงไฟแดง ทุกแดงก็จะมีขายขับเวลาขับรถมาหิวแล้วก็แวะซื้อกินได้ครับ ตาม ทุกๆไฟแดงนะครับจะมีมี ขายขนมถั่ว นี่ข้างหน้านี่ก็จะมีคนขายขนม ขนมปังเนาะขนมปัง จะมีทุกไฟแดงเนาะอยู่บนถนน ของประเทศไทยบางไฟแดงก็มีบางไฟแดงก็ไม่มีไฟแดงใหญ่ๆนี่จะมีครับ ไฟแดงใหญ่ๆนี่จะมี เขามาขายของกินครับขายนม ก็ก็แวะซื้อนะครับที่ไฟแดงห้อยรถซื้อได้ เขียวต่อ ก็จะเป็นคนขายขนมอีกขาย ตรงไปมาหาเด้อเด้อ สมุทรสาครเนาะพี่น้องเนาะมาสบายเนาะนี่บ่าวข้าส้ม พาสน ขอเทเนาะ ทุกไปพร้อมๆกันครับพี่น้องเนาะ กดได้เนาะ กดกดแชร์บ่ไกลนี่เด้อครับพี่น้องปองไป ส่องบ่ไกลพันเนาะไกลพาม พาชมถนนของประเทศไทยวันนี้บ่ไกลก็อยู่ อยู่บนถนน เอกชัยเนาะบ่ไกลอยู่ถนนเอกชัยเนาะมื้อนี้เนาะ มาชมถนนเอกชัยเนาะมื้อนี้เนาะบ่ไกลสิไป สมุทรสมุทรสาครเนาะจาก บ่ไกลอยู่ รามอินทราเนาะเดินทางสู่สมุทรสาครเนาะ ไกลเติบเนาะระยะทางเจ็ดโลเนาะ จากรามอินทราไปหา สมุทรสาครเนาะ สวยครับ ตอนนี้บ่าวไก่ได้มาฮอดจุดหมายเนาะครับเนาะ ถึงจังหวัดสมุทรสาครแน่เนาะบ่าวไก่ก็สิลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ แล้วบ่าวไก่พำอย่าลืมกดแชร์กดตามไก่เด้อเพื่อกำลังคลิปต่อไปขอคำอำลาน้องปองไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ